สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้อาจจะมีเสียงอึกทึกคึกโครมสักหน่อยนะครับเนื่องจากผมทำการบันทึกเทปในพื้นที่สนามพระเครื่องนะครับ ในสนามพระเครื่องก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องมีผู้คนมากมายหลากหลายนะที่เป็นสังคมในการสื่อสารสนทนาปราศัยกัน ต่างคนต่างก็อยู่กันแบบพี่แบบน้องแบบมิตรที่มีความจริงใจต่อกันทีนี้ในเมื่อเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ในสังคมคนเยอะๆเนี่ย นะในสังคมคนเยอะๆเนี่ยมันมีความจำเป็นที่จะต้องใช้สมาธิสูงอย่างที่ผมเคยคุยไปว่าสมาธิเนี่ยมันต้อง สามารถอยู่ร่วมนะฮะอยู่ร่วมกับสังคมได้ด้วย ไม่มีเสียงใดที่จะมาไม่รบกวนเรามาฮะมันต้องมีเสียงรบกวนแต่หากเราสมาธิเราดีเราเคยฝึกมาโดยดีโดยตลอดแล้วเนี่ยความเคยชินของระบบประสาทเราแล้วก็เรื่องของจิตใจเราเนี่ยมันจะไม่มีความรู้สึก รำคาญในเสียงนั้นๆมันจะไม่เกิดความรำคาญนะและไม่เสียสมาธิสามารถที่จะคุยในเรื่องราวที่เราต้องการคุยได้ ได้อย่างสบายๆ อาจจะมีเสียงรบกวนท่านบ้างนะฮะต้องขอขออภัย ถือว่าเป็นการฝึกสมาธิไปด้วย นะครับ เป็นการซ้อมจิตของเราไปด้วย ครับทีนี้เรามาคุยกันในเรื่องการค้าขายหลากหลายอาชีพเนี่ยบางคนนะครับมีความกลัวว่าจะเป็นบาปอีกหน่อยไม่ต้องทำมาหากินกันแล้วหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้เราก็เข้าใจนะฮะอันนี้เราเข้าใจแต่ที่นำมาพูดเนี่ยเพื่อให้เกิดความกระจ่างเพราะว่ามันมีปัญหาที่หลายคนสงสัย ผมก็เลยอยากจะนำมาพูดนะฮะตามคำสอนของครูบาอาจารย์ท่าน นะครับตามครูบาอาจารย์ท่านและครูบาอาจารย์ผมท่านก็ ผมมีความเชื่อส่วนตัวว่าท่านไม่ใช่อภิญญาหกแต่ท่านปฏิสัมภิทายานเพียงแต่ท่านไม่แสดงนะครับ เรียกในใจท่านก็ไวมากได้ยิน คิดอะไรท่านก็รู้หมด นะครับครูบาอาจารย์ผมแต่ละท่านและตอนนี้ท่านก็ไม่มีชีวิตอยู่แล้วเหลือแต่เพียงสังขารในโลงแก้ว ก็อยากจะเล่าให้ฟังครับก็คือ พระพุทธองค์ทรงปรับห้ามไว้ในอาชีพที่ไม่ควรกระทำ มิจฉาวานิชา อาชีพที่พ่อค้าแม่ค้าไม่ ไม่ควรกระทำ ไอ้ไม่ควรกระทำนี่ก็คือถ้าหากเลี่ยงได้มันก็ต้องเลี่ยง ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องทำ นะครับแต่ยังไม่ปรับว่าเป็นบาปทีนี้จะทำยังไงนะครับถ้าหากว่าเลี่ยงไม่ได้ก็คือมีความจำเป็นต้องทำครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเราต้องปรับความรู้สึกในอารมณ์ของเรานะครับปรับความรู้สึกในอารมณ์ของเราให้มีความเป็นกลางนะครับอย่าไปคิดยุยงอย่าไปเชียร์ส่งเสริมให้ เอาไปดื่มนะอย่างเหล้ายาปลาปิ้งเอาไปดื่ม อาวุธเอาไปทำร้ายคนนั้นเอาไปทำร้ายสิ่งนี้ คือยุยงให้เขาไปผิดศีลแล้วก็อันนี้บาป แต่ถ้าเรา วางอารมณ์เป็นกลางวางอารมณ์เฉยๆขายก็คือขายฉันทำหน้าที่ขายฉันไม่ได้ยุให้คุณไปฆ่าฉันไม่ได้มีใจนิยม ให้คุณไปทำแบบนั้นในใจเราไม่ชอบก็จริงแต่เราเลี่ยงไม่ได้เราต้องประกอบอาชีพนี้เราก็ปรับอารมณ์อย่างที่ผมบอกก็คือไม่มีความรู้สึกยินดีกับเขาที่เขาจะไปทำร้ายใคร หรือจะเอาไปดื่ม ไปกิน อันนี้สำคัญครับคือต้องปรับอารมณ์แบบนี้ ถ้าปรับอารมณ์แบบนี้ได้ ผมมั่นใจว่า ไม่บาปครับ ไม่บาป ผิดจริงๆแล้วหลักการปฏิบัติปริยัติธรรมต่างๆเนี่ย นะฮะ การเรียนปริยัติมีความจำเป็นมีความสำคัญเพื่อเป็นพื้นฐานเสร็จแล้วต้องมาปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติแล้วทำจิตเข้าถึงเมื่อจิตเข้าถึงแล้วเราจะเข้าใจใน ข้อวัดปฏิบัติในปริยัติธรรมนั้นอย่างแน่นอน เพราะถ้าหากเราไม่ปฏิบัติเนี่ยกำลังจิตกำลังใจเราไม่สามารถเข้าถึงในพระธรรมคำสั่งสอนได้เราก็ได้แต่ท่องท่องแล้วเกิดความเข้าใจผิดแต่เมื่อใดที่เราทำใจทำอารมณ์เราเข้าถึงในพระธรรมแต่ละข้อได้เราจะเข้าใจอย่างถูกต้อง ทุกๆอย่างตามพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า นะครับอันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆนะฮะให้มีความสบายใจแล้วมีอีกอย่างหนึ่งครับมีอีกข้อหนึ่งที่ว่าที่บอกว่า ต้องทำไร่ทำนาทำสวนเนี่ยต้องใช้ยาฆ่าแมลงนี่อีกอาชีพหนึ่ง ต้องใช้ยาฆ่าแมลงต้องกำจัดแมลงอันนี้บาปไหม บาปนี่แปลว่าชั่วถ้าเราผิดศีลนี่ชั่วหมดบาปหมดนะฮะแต่มันก็มีข้อเลี่ยงอีกนะครับสมมุติเรามีความจำเป็นต้องฆ่าแมลง นะครับมีความจำเป็นต้องฆ่าแมลงวิธีหลีกเลี่ยงนะฮะ หลีกเลี่ยงนี่ไม่ใช่ว่าไม่ฆ่า ถ้าเลี่ยงได้ถ้าเลี่ยงไม่ฆ่าได้ก็ควรจะเลี่ยงแต่มันเลี่ยงไม่ได้เมื่อเลี่ยงไม่ได้เราก็มีวิธีแก้อย่างนี้นะครับ หลังจากทำแล้วเนี่ยเราหมั่นทำบุญ ทำกุศลปฏิบัติภาวนามานะบำเพ็ญเพียรภาวนาครับ ทางเนี้ยหนึ่งละสอง ทำสังฆทานอุทิศบุญกุศลให้กับสรรพสัตว์ที่เขาตายจากการกระทำของเราทั้งหมดและบอกขออโหสิกรรมทำไปครับทำไปทุกครั้งทำไปตลอดจะเอาโหรือไม่เอาโหอันนี้ผมไม่ทราบล่ะแต่เราทำแบบนี้แล้วอันดับแรกคือความสบายใจเพราะอำนาจแห่งบาปหรืออำนาจแห่งบุญเนี่ย มันขึ้นอยู่กับกำลังใจของเราด้วย ความประพฤติหนึ่งกำลังใจหนึ่งนะครับจะบุญหรือบาปสำคัญอยู่ตรงนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับท่านอยากฟังอยากทราบเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วผมจะนำความเป็นจริงนะความเป็นจริงสิ่งที่หยิบได้จริงๆไปให้ท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสำเร็จมีความสุขครับสวัสดีครับ
ก็ไม่รู้ว่าดีไม่ดีแต่